สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววลัญช์รัช ไกรบำรุง ครูประจำชั้น ป ห้า และ ป หก สอนวิชาภาษาไทย ชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก การงานอาชีพ ป หนึ่ง ถึง ป หก หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ งานการเงินและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ชั่วโมงภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำโครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องมาตรฐานตัวชี้วัด ตามหลักสูตร มีการวัดประเมินผลตามบริบทสถานศึกษา มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เลือกวิธีที่เหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องตัวชี้วัด มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน สอง ด้านการจัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลพื้นฐานเป็นรายบุคคล และช่วยเหลือในเรื่องต่างๆจากข้อมูลการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา มีการสนับสนุนนักเรียนที่มีทักษะทางวิชาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และเป็นผู้ฝึกซ้อม นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการในระดับศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประชุมสัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ คุณภาพผู้เรียน และตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี กับเพื่อนร่วมวิชาชีพเมื่อมีโอกาส เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ประเด็นท้าทายในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่อง การแก้ไขปัญหาการเขียนคำคล้องจองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยแบบฝึกพัฒนาการเขียนคำคล้องจอง สภาพปัญหาที่พบ นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของคำคล้องจอง ทำให้ไม่สามารถเขียนคำคล้องจองได้ถูกต้อง และส่งผลให้นักเรียนไม่เห็นความสำคัญของการเขียนคำคล้องจอง เป้าหมายเชิงปริมาณ ร้อยละร้อย มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ร้อยละแปดสิบ มีผลการทำแบบทดสอบเรื่องคำคล้องจองอยู่ในระดับดีถึงดีมาก เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถบอกลักษณะคำคล้องจองได้ นักเรียนสามารถเขียนคำคล้องจองได้ถูกต้อง บรรยากาศการจัดการเรียนการสอน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ อ่านไหมคะนักเรียนเห็นที่อยู่ตรงหน้าคุณครูไหมคะมีคำว่าอะไรบ้างอ่านให้ครูฟังหน่อย
สระสระสระตัวสะกดตัวสะกดตัวสะกด
อ่าอันนี้ให้เคาะจังหวะนะคะ แล้วก็อ่านตามนี้นะคะเคาะจังหวะนะคะอ่า กับโต๊ะนะคะอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สระสระสระตัวสะกดตัวสะกดตัวสะกดสระสระสระตัวสะกดตัวสะกดตัวสะกด
อ่าทีนี้นะคะให้เคาะนะคะโดยใช้มือ พบกับเพื่อนตรงข้ามอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สระสระสระตัวสะกดตัวสะกดตัวสะกดสระสระสระตัวสะกดตัวสะกดตัวสะกด
อ่าทีนี้นั่งลงค่ะ อ่าสระกับตัวสะกดใช่ไหมคะ อ่าสระกับ อ่า
ลบ ตก ศพตก จบ
อ่านว่า สะกดสิคะสอ สอโอ บอ อ่านว่าอะไรคะ อ่าศพศพตัวนี้กับศพตัวนี้นะคะออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะคะคำนี้ก็จะเป็นนะคะคนตายนะคะศพนะคะหมายถึงคนตายนี่ก็นะคะเวลาที่เขาเขียนก็จะเป็นประกอบกับคำว่าประสบนะคะประสบการณ์อย่างเงี้ยนะคะคำนี้ได้เหมือนกันอ่ะกลับที่ค่ะกลับที่กลับที่ นะคะดูความหมายของคำคล้องจองคำคล้องจองเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะมีนะคะมันจะมี สระ ที่ผสมในคำเนี่ยเป็นสระเดียวกันแล้วตัวสะกด ตัวสะกดเป็นไงคะเหมือนกับที่เราเขียนไปเมื่อกี้ต้องเป็นอะไร มาตราเดียวกัน นะคะเก่งมากก็คือ สระผสมสระเดียวกันตัวสะกดก็อยู่ในมาตราเดียวกันนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำที่สะกดอะไรคะตรงมาตราก็ได้ไม่ตรงมาตราก็ได้แต่ให้อยู่ในมาตราเดียวกันแม่กบก็แม่กบ นะคะแม่กดก็แม่กดอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่นะคะเขียนคำคล้องจองหนึ่งพยางค์สองพยางค์อ่ะทีนี้เรียนดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างที่เขากำหนดให้นะคะดูตัวอย่างองศาหันมาดีๆค่ะ อ่ะคำว่าอะไรคะ ที่เขากำหนดมา ในใบความรู้คุณครูคำว่าอะไรคะ
มา
อ่าคำว่ามา กับคำว่าอะไรคะ
นา
อ่ากับคำว่านา อ่าคำว่ามากับคำว่านา คำว่ามากับคำว่านาผสมสระอะไรคะ
สระอา
อ่าผสมสระอานะคะผสมสระอานะคะผสมสระอา อ่า มา นา อ่ะคำว่าอะไรอีก
ม
คิดไม่ไม่ไม่อ่ะลองคิดต่อจากคำนี้สิมานา
ี กา
กา
ตา
ตา
ขา
ขา นะคะแล้วก็มีอีกมากมายนะคะอันนี้เป็นคำกี่พยางค์
หนึ่
หนึ่งพยางค์อ่านพร้อมกันค่ะ
ง มา นา กา ตา ขา
พานกับ
หา
อ่าพานกับหารคำที่ผสมสระอาแล้วอยู่มาตราแม่อะไรคะ
ร
คำนี้มาตราแม่อะไรทั้งสองคำ
แม่โก
อ่ามาตราแม่กลอ้าวต่อไปต้องหาคำที่ผสมสระอะไร
สระอู
อ่าหาคำที่ผสมสระอูแล้วอยู่ในมาตราแม่
โก
แม่อะไรคะ
แม่โก
แม่กล อ้าว คูณอะไร สะพานหารคูณ อ่ะคิดช่วยกันช่วยกันคิดอ่ะช่วยกันคิดอ่ะช่วยกันคิดช่วยกันคิด ช่วยกันคิดต้องหาคำที่ผสมสระอูแล้วอยู่ในมาตราแม่กล
มูนาน
อะไรนะลูก
มูนาน
มูลนานเอาได้เอา
มูน
มูลนานอ้าว คำนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะต่อไปต้องเป็นคำที่ผสมสระ
อา
อา อา อ่ะ
ลานกว้าง
ลานกว้างเอาเก่งมากพอได้นะคะ อ่าเอาอ่านพร้อมกันค่ะ
สะพานหารคูณ มูลนานลานกว้าง
อ่า ให้มันเห็นด้วยให้มันเห็นด้วยให้คุณครูเห็นด้วย นี่ อ่าอ่านสิคะอ่านคำของตัวเองที่มันเป็นคู่ของตัวเอง
อดข้าว ดาวตก วัยรุ่น คุ้นเคย
อ่า
เวลาอาหาร สำ
สามอะไร
สำราญ
อ่าสำราญ
งานดี
อ่างานดี
หนังสื
อ่าหนังสือมือฉัน
รถ
ไม่ใช่ค่ะคำไหนคะเป็นคำแรกคำไหนต้องเป็นคำแรกคะสองสาวบอกเพื่อน คำไหนต้องเป็นคำแรก อ่าคำนี้ต้องอ่านคำนี้ก่อน บอกเพื่อนสิคะบอกเพื่อนอ่าคำว่าอะไร บอกเขาอ่านเลยเขาสะกดไม่ได้ก็บอกเขาอ่านเออ วันพุธ
รถ
อ่าหยุดรถอ้าวกลับเข้าที่ค่ะ อันนี้เป็นคู่ที่สองอ่านให้เพื่อนฟังค่ะ
คุณครู หนูน้อย
อ่า
ทะเลเวลา ดวงใจใฝ่เรียน
อ่าดวงใจใฝ่เรียน
ต้อนรับขับสู้
อ่าต้อนรับขับสู้ คำว่า
เลอะเทอะเกะกะ
เลอะเทอะเกะกะอะไรคะ สระ
เละเทะ
เละอ่าเละเทะเกะกะ
กะ
นะคะคำคล้องจองเป็นคำที่มีเสียงสัมผัสกัน นะคะเห็นไหมคะหนึ่งไม่มีตัวสะกดใช่ไหม
ใช
อ่าไม่มีตัวสะกดแล้วก็สองมีตัวสะกด
่
แล้วอะไรที่เหมือนกัน อะไรคะที่เหมือนกัน
สละ
สระเหมือนกันนะคะสระเหมือนกันนะคะแล้วถ้ามันมีตัวสะกดต้องอยู่ใน
มา
มาตราเดียวกันนะคะจำง่ายๆ
เดียวกัน
ผลการทดสอบก่อนและหลังเรียน ใช้แบบทดสอบเรื่องคำคล้องจอง สิบ ข้อ ผลสอบก่อนเรียน ไม่มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายที่สามารถทำคะแนนได้อยู่ในระดับดีถึงดีมาก ผลสอบหลังเรียน นักเรียนกลุ่มเป้าหมายร้อยละแปดสิบสาม สามารถทำคะแนนได้อยู่ในระดับดีถึงดีมาก ถือว่าเป็นไปตามที่คาดหวัง ภาพบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน ตัวอย่างผลงานนักเรียน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ